คิดว่าเจ้าของเป็นมาตาลดาติสาว
เป็นหยังสาว
ฮู้จักสระผมแน่สาว เอ้า เบิ่งแน่อื้อยืออยู่ ปานนั้นคนละจักกล้าย่องมันว่าผมงามผมสวยเนาะพี่น้อง อันนี้คือหยัง สภาพหยัง
สภาพหลังจากทำอาหารเสร็จ
เออ เพิ่งเฮ็ดอาหารแล้วมื้อนี้ แม่น เออ บ่ได้สระผมสองมื้อแล้ว
ใช่
อยู่อะยะ
ดูสภาพไหม
เออ
สภาพมาตาลดาเลยจ้ะ ผมฉันปล่อยออกมาเป็นมาตาลดา
แต่ว่ามึงบ่ได้งามคือมาตาไง มึงต้องไปสระผมไง
เอาบ่
เออ เอา อันนี้ทุกคนก็ถาม หลายคนถามเข้ามาว่า ผมแม่ใหญ่ปอยคืองามแท้ มีวิธีดูแลการรักษาจังใดบ่ ก็คือสระธรรมดาเลยครับ แต่ว่าเพิ่มตัวซอยตัวนี้เข้าไปครับ เป็นเคราตินนมแพะนะครับ
ถูกต้องจ้า ใช้มาหลายกระปุกมากนะจ๊ะ
แต่ว่ากระปุกนี้เบิดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราจะแกะกระปุกใหม่
แม่ใหญ่ปอยสิไปอาบน้ำพี่น้อง อ่ะ แกะกระปุกใหม่
เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ดู
เออ ไป ไป ไปอาบน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนใช่ อ่ะ สระให้ดูกันจะๆ เลยครับ ใส่แล้วควักเคราตินนมแพะนี่
ใส่แค่นี้ก็พอนะคะ
มาร์กไว้เลยนะครับ แม่ปอยเนี่ยจะไม่ใส่ถึงหนังหัวนะ จะใส่แค่ครึ่งหัว เพราะแม่ปอยเป็นคนหนังหัวมันนะครับ แต่นี่จะช่วยให้ผมหอมมากนะ มินชอบมากเวลาปอยสระผมใหม่ๆ เนี่ยนะ
หอมมากตอนนี้นะคะ
เออ
เนี่ยสางได้ลื่นเลยนะทุกคนเนี่ย
สางได้แบบลื่นๆ เลย เวลาหวีก็หวีง่ายนะคะ
ใช่จ้า
โอเค ใช้ปลั๊กแค่นี้ใช่ไหม
จ้า
เออ โอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนที่แม่ปอยสระเสร็จนะครับ ตอนที่แม่ปอยไปไดร์ผมนะ ว่าจะมีความลื่นนุ่มลื่นได้แค่ไหนนะครับ
ใช่จ้า ขอหมักไว้แป๊บนึงนะ
ครับผม นี่เลย ผมแม่ปอยก็จะยาวๆ หนาๆ แบบนี้เลย ทุกคน เออ สระออกมาแล้วก็ เป็นไงแม่ เบาสบายไหม
สบายหัวมาก นี่เลย ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย เคราตินนมแพะนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแม่ปอยปักตะกร้าไว้ให้เลยนะคะ
กดตรงที่สีเหลืองๆ เลยนะครับ
จ้า